May Clay.
แต่สิ่งที่หายไปจากจานนี้รู้ไหมคะคืออะไร
มาชวนทำอาหารกันอีกแล้ว ลองดูครูว่าได้ จริงๆ ครูมาก็ทำกับข้าวไม่ค่อยเป็นนะคะ มาทำเป็นก็ตอนที่เป็นครูแล้วนี่แหละ ตอนเด็กๆ ไม่ค่อยได้เข้าครัวนะคะ แต่ว่าจะชอบทำขนมนะ ตอนเด็กๆ ทำขนมกับแม่ แต่ว่ากับข้าวเนี่ยแทบไม่ได้ทำเลย วันนี้ดูจากส่วนผสมแล้วรู้ไหมคะว่าทำอะไรเอ่ย วันนี้จะชวนมาทำผัดเปรี้ยวหวานสารพัดผักเลยค่ะ มีอะไรในตู้เย็นครูก็เก็บมาหมดเลยวันนี้ มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดู นี่อันนี้เป็นพริกหวานครบ3สีเลยนะ แตงกวา มะเขือเทศ เห็ดหูหนู แครอท หอมใหญ่ มีต้นหอม สับปะรด แล้วก็กะหล่ำปลีค่ะ นี่เรียบร้อยในส่วนของผักนะคะ ใส่อย่างอื่นได้อีกนะ ถ้ามีอะไรก็ใส่ได้อีกนะ ชอบแบบว่าผักเยอะๆ พวกบรอกโคลีอะไรก็ใส่ได้อยู่นะ ใส่เป็นไก่เป็นอะไรก็ได้นะ วันนี้กุ้ง นี่ประมาณรู้สึกว่า 12 ตัวนะเมื่อกี้ กุ้ง 12 ตัว แล้วก็มีอะไรอีก กระเทียมสับนะคะ ซอสมะเขือเทศ ซอสพริก อันนี้เป็นซอสพริกของมาเล อร่อยดีค่ะ ผสมกันอย่างละครึ่งเลย ซอสพริกกับซอสมะเขือเทศ บางคนเขาก็ใส่แต่ซอสพริก บางคนก็ใส่แต่ซอสมะเขือเทศ แต่ว่าครูมาอยากกินทั้งสองเลยใส่ทั้งสองนะคะ น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย นี่ และจะปรุงรสในนี้เลยค่ะ ปรุงรสด้วยอะไรบ้าง ปรุงกันเลย ปรุงในนี้เลยนะ ซีอิ๊วขาว เหยาะลงไปหน่อย ซีอิ๊วขาว แล้วก็ความเค็มด้วยเกลือ ใช้เป็นเกลือชมพูเหมือนเดิม เกลือชมพูค่ะ ใครจะใช้เป็นน้ำปลาก็ได้นะ แล้วก็ความหวาน นี้ใช้เป็นน้ำตาลหล่อฮั่งก๊วย นี่นะคะ เคยใช้กันไหมคะ น้ำตาลหล่อฮั่งก๊วยเนี่ยมันไม่มีแคลอรี่นะ แคลอรี่ 0% ใช่หรือเปล่าอ่ะเขาบอกว่าอย่างนั้น gluten free sugar free keto zero calorie นี่ น้ำตาลหล่อฮั่งก๊วยนะคะ มันจะมี0กิโลแคลอรี่ค่ะ ใส่ไปสัก1ช้อน ความหวานใส่ไปแล้ว เค็มแล้ว เปรี้ยวก็จากสับปะรดนะ เพราะว่าวันนี้สับปะรดไม่ได้หวานมาก อันนี้คือปรุงก่อนเบื้องต้นไปชิมแล้วค่อยปรุงเพิ่มค่ะ เปิดไฟ อ่ะ มันไม่เปิดล่ะ จิ้มไม่ถูก <laughs> เปิดไฟ ตั้งไปที่สัก 400 เตานี้ต้องรอแป๊บนึงนะคะ มันร้อนช้า น้ำมันค่ะ วันนี้ใช้เป็นอะโวคาโดหรือมะกอกดี อะโวคาโดก็แล้วกัน วันนี้น้ำมันอะโวคาโดนะคะ เวลาน้ำมันที่ครูมาใช้อะเนาะ ก็ส่วนมากจะเป็นอะโวคาโดกับน้ำมันมะกอกนะคะ คือพยายามลดน้ำมันแล้วก็จะเลือกน้ำมันพวกนี้นะคะ อะโวคาโด น้ำมันมะกอก แต่ว่าน้ำมันปาล์ม น้ำมันอะไรอันอื่นก็กินอยู่บ้างนะ แต่ว่านานๆครั้งนะคะ แต่เวลาผัดอะไรพวกนี้ก็จะเป็นอะโวคาโด น้ำมันมะกอก ตอนนี้สุขภาพต้องดูแลกันหน่อย อายุก็มากขึ้นเรื่อยๆเนาะ คือครูมาก็ไม่ได้กินแบบว่าคลีน 100% นะ แต่ว่าก็พยายามเปลี่ยน ตอนนี้สิ่งที่เปลี่ยนอยู่ก็คือน้ำมันกับน้ำตาลนะคะ น้ำตาลก็มีให้เลือกอยู่หลายแบบเลย อ่ะ รอให้มันร้อน เตาอินฟราเรดนี่มันจะร้อนช้านิดนึง รอไป ทำกับข้าวตามภาษาคนทำไม่เป็นนะ อันนี้ดำจัง กะหล่ำปีอันนี้ดำจัง แบบนี้มันกินได้ไหมคะ เขาบอกว่าปลอดภัยนะ เนี่ย เพราะว่าหนอนกินได้ คนก็กินได้ เพียงแต่ว่ามันไม่สวยใช่ไหมคะ กินได้ค่ะ กินได้ ไม่สวยก็ไม่เป็นไร แอบ ไม่สวยเราก็แอบแอบไว้ กินให้หมด เพราะว่าเราล้างสะอาดแล้วนะคะ ร้อนหรือยังล่ะ พูดมากแล้วเนี่ย ลองทำดู ครูว่าได้ ได้ ได้ ต้องได้ ฝึกไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านพักครูนะคะ วันหยุดวันเสาร์ไม่ได้ไปไหน ไปไหนไม่ได้ ร้อนหรือยัง เทส เทส ยังไม่ร้อน เตาอินฟราเรดเนี่ยมันจะร้อนช้ากว่าเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ เนี่ย มันช้า แล้วครูก็รู้สึกว่ามันเอียงด้วย เดี๋ยวครูมีตัวเสริมอยู่ไหนละ มันเอียงข้าง ไม่ใช่มันเอียงหรอก มันเอียง เดี๋ยวครูยกนิดนึง นี่เป็นตัวเสริม เสริมขา แน่ ให้มัน ได้หรือยัง ร้อนหรือยัง เริ่มร้อนแล้วนะคะ กระเทียม ได้แล้วล่ะ กระเทียมลงไป ไหน ผัดให้หอม และตอนนี้มันก็เริ่มหอมแล้วนะคะ หอมหอมหอม ไฟแรงหน่อย เริ่มหอมแล้ว กุ้งค่ะ กุ้งนี้ก็ผ่าหลังปอกเปลือกออกหมดเลย เวลากินจะได้ง่าย แล้วก็ผัก เดี๋ยวเราเตรียมใส่ผักนะคะ ครูมาก็ไปลองหาสูตรดูนะว่าเขาใส่อะไรก่อนนะผักนะ บางคนเขาบอกว่าให้ใส่สับปะรดก่อนเลย แต่ว่าสับปะรดนั้นมันนิ่มเนาะ แต่บางคนก็บอกว่าใส่สับปะรดสุดท้าย ก็เลยไม่แน่ใจว่าสรุปว่าเขาต้องใส่สับปะรดก่อนหรือใส่ทีหลัง เอาแบบนี้ เดี๋ยวมาแบ่งใส่ทีละครึ่ง ใส่ก่อนครึ่งหนึ่ง ใส่ทีหลังครึ่งหนึ่ง ลดไปหน่อย อ่ะ ผักลงไป เขาบอกว่าให้ใส่สับปะรด แต่ว่าใส่ก่อนครึ่งหนึ่ง เออ <laughs> ต่อไปผัก เอาผักที่มันแข็งๆก่อนนะคะ แครอท แครอท พริก นี่ก็ใส่ลงไปเลย ลงไปเลย ใส่ลงไปเกือบหมดแล้ว ตอนนี้เหลือแตงกวา กะหล่ำปี มะเขือเทศ แล้วก็สับปะรด แล้วก็ต้นหอม เหลือไว้แค่นี้ก่อน ผัดเท่านี้ก่อนนะ ผัด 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 ผัดไฟ ให้มันโดนไฟ มันจะมีความหวาน ความเปรี้ยวของมันออกมา สีสันสวยงามมากนะ ที่แน่ๆคือสีสันสวยงามมาก นี่ถ้ามีบรอกโคลีด้วยก็ยิ่งสวยไปอีกนะ บรอกโคลีก็ใส่ได้นะคะ ดอกกะหล่ำอะไรใส่ให้หมดได้เลย ทำได้แล้ว ใส่ผักที่เหลือยกเว้นต้นหอม ผักเยอะมาก สารพัดผัก กะว่าจะทำเบาๆเล็กๆ จานเล็กๆ ไม่เคยเล็กเลยค่ะ ผัดให้ผักมันสลดนะคะ แล้วเดี๋ยวมาปรุงรสกัน สลดแล้วยัง คนทำเนี่ยสลดแล้วยัง ไม่สลดค่ะ ยังมีความสุขอยู่ ให้มันโดนไฟก่อน ไม่เคยน้อยค่ะ ทำไปทำมาได้เต็มกระทะตลอด เพราะว่ามันมีสารพัดผักนะคะ นี่ถ้าจะใส่เป็นไส้กรอกด้วยก็ได้นะ เราเน้นผัก เน้นผัก ลืมสับปะรด ใส่ลงไป ไม่มีปัญหา ผัดต่ออีกนิด เริ่มสลดกันหมดแล้วค่ะ สลดกันหมดเลย ไปทำอะไรผิดกันมา ผักทั้งหลาย สีสวยมากเลยนะ เอาละ จะปรุงรสแล้วนะคะ ด้วยซอสที่เราปรุงรสเบาๆแล้วเมื่อกี้ แล้วเดี๋ยวชิม ชิมแล้วเป็นยังไงค่อยเติมนะ อุ้ย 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 เทลงไปเลย ผ่านแล้ว เนี่ย ซอสมันยังติดถ้วยอยู่ เดี๋ยวใส่น้ำเพิ่มลงไปนิดนึง เทลงไปแล้วนะคะ เพิ่มน้ำนิดนึง ชิมค่ะ ชิม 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 อร่อยแล้วอะ จริงๆนะ ปรุงรสนี่ตามใจคนกินนะ ใครชอบหวานก็ใส่ความหวานนำ ใครชอบเค็มก็ใส่ลงไปอีก อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำปลานะคะ ใส่เป็นเกลือแทน แต่ถ้าใครชอบน้ำปลาก็ใส่น้ำปลานะ โอเค ได้ละ ใส่ต้นหอมสุดท้าย แล้วก็ปิดไฟ ปิดไฟละ นี่ต้องถอดปลั๊กด้วย ปรุงรสตามชอบนะคะ เรียบร้อยแล้ว ชอบผักแบบว่าสุกๆอ่ะ ก็เลยผัดเละนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหม สรุปว่าสับปะรดนี่ต้องใส่ก่อนหรือใส่ทีหลังคะ มันก็คล้ายๆกันเนาะ มันเหมือนกันนั่นแหละ เนี่ย สับปะรด มันก็ดูไม่ออกนะว่าอันไหนใส่ก่อนใส่หลังนะคะ แต่มันก็ไม่ถึงกับว่าละลายหายไปเลยนะคะ แต่สิ่งที่หายไปจากจานนี้รู้ไหมคะคืออะไร มันคือมะเขือเทศหายไปเลย กลายไปเป็นซอสแล้วนะ ถ้าใครอยากกินมะเขือเทศที่เป็นชิ้นๆนะคะ ต้องใส่ทีหลังเลย ใส่แล้วก็ผัดสักสองทีแล้วปิดไฟเลยนะคะ อันนี้คือละลายกลายเป็นซอสหมดแล้ว ไม่เหลือเลยค่ะ มะเขือเทศ ชิมสับปะรดหน่อยสิ